ดได้ สอง จุดคือ ที่อาคาร สิบ และหน้าอาคาร แปด และ เก้า โดยสามารถเดินทางมาได้ สาม เส้นทางหลัก เส้นทางแรก หากเดินทางมาจากเส้นแจ้งวัฒนะ ขับเลียบถนนเส้นคลองประปา เมื่อขับมาเจอสะพานลอยหน้ามหาวิทยาลัยให้เลี้ยวซ้าย จะเจอกับประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ขับผ่านประตูเข้ามา จะเจอป้ายบอกทางให้เลี้ยวขวา ขับขึ้นไปจอดบนอาคาร สิบ ได้เลยครับ เส้นทางที่สอง หากมาจากทางถนนงามวงวาน ผ่านแยกพงเพชร ถนนประชาชื่น เลียบคลองประปา เมื่อขับมาเจอสะพานลอยหน้ามหาวิทยาลัยให้เลี้ยวขวา จะเจอกับประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ขับผ่านประตูเข้ามาจะเจอป้ายบอกทางให้เลี้ยวขวา ขับขึ้นไปจอดบนอาคาร สิบ ได้เลยครับ และอีกหนึ่งเส้นทาง หากมาจากทางถนนวิภาวดีรังสิต ผ่านสนามไดฟ์กอล์ฟนอร์ทปาร์ค ขับเข้าซอยงามวงวาน สี่สิบเจ็ด ขับตรงมาเรื่อยๆ ก่อนถึงประตูทางเข้าด้านหลังมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต จะเจอประตูทางเข้าลานจอดรถ หน้าอาคาร แปด และ เก้า อยู่ทางขวามือ สามารถเข้าจอดได้เลยครับ